สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกินร้านที่แบบลับ เป็นร้านแบบลับมากๆพี่กาย เพราะว่าหนูไปเห็นน้องมันเปิดให้ดูที่ออฟฟิศอยู่ในใน
อืม
TikTok อะคนไปกินอะ
อืมอืม
เป็นร้านที่ อยู่ในอพาร์ตเมนต์
เออ เห็นอยู่เหมือนกัน
แล้วกว่าจะไปถึงคือแบบ
แล้วก็ต้องเดินดอกแดกดอกแดกดอกแดกอย่างเงี้ย
ซอกแซก เออเป็นร้านที่เขาบอกว่าเปิดมาเป็นร้อยกว่าปี
จริง
แล้วก็เจ้าของร้านอ่ะ มีสองคนพนักงานก็คือเจ้าของร้าน
อืม ใช่
ทำกับข้าวก็คือเจ้าของร้าน
ก็
ล้างจานก็คือเจ้าของร้านเก็บโต๊ะก็คือ
เก็บ เจ้าของร้านเสิร์ฟ เจ้าของร้าน คือทุกอย่างเจ้าของร้านหมดเลยอะ
ทุกอย่างเจ้าของร้านทำเอง
แล้วเปิดเปิดมาเป็นร้อยปี ไม่รู้ว่าคุณลุงคนนี้แม่ง อายุแบบร้อยห้าสิบแล้วเหรอ
ไม่ไม่แน่ใจว่ะเป็นลุงกับป้าสองคนอะ
มันต้องแน่ใจว่าเขาไม่อายุขนาดนั้นแน่นอน
เออว่ะ
เขาต้องอยู่ในแบบกินเนสแหละ ถ้าจะอย่างเงี้ย
ถ้าจะร้อยกว่าปีอะเนาะ
เขาต้องเป็นคนที่โดนยกย่องแบบสุดๆ แล้วก็ไม่ควรที่จะมายืนผัดอะไรให้เรากินได้ คือจริงๆก็เหมือนตอนเรียนมหาลัยแล้วอยู่หอแล้วมันจะมีร้านอาหารอยู่ในหอป่ะ
ใช่ feel นั้นเนาะ ร้านอาหารใต้ใต้ตึก
ในระหว่างที่เรารอเมนูอื่นนะ เรามาลองสามเมนูนี้ก่อนเลยดีกว่า
พี่กายเป็นคนแบบชอบกินตับที่มันชิ้นแบบใหญ่ๆ
ใช่กลัวมันแข็ง
ขอ signature หน่อยเหอะไม่เคยกินมะระผัดไข่นะปกติกินแต่บวบพุงปลาผัดกะเพรา
Signature จริงเหรอ เก้าสิบบาท
ใบกะเพราคือเยอะมาก
เยอะ
เด็ดแบบเด็ดแบบไม่ต้องพริกพี่กาย
อืม
มีกรอบ
แล้วก็บีบมะนาว ช้อนส้อมคลุกเลยพี่กาย
อ่า
เพลินอ่ะ
เพลิน น้ำเพลินเพลินหยุดไม่ได้
นั่นแหละ หยุดไม่ได้แล้ว
ป๊อปคอร์นจีนอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อนนะน้ำมันจะหมดแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินร้านลับๆร้านชื่อว่าฮั้นโภชนา
เดี๋ยว เออเออ อ่าอันเนี้ยหลายคน
เดี๋ยว
หลายคนเลยที่แบบ ไม่รู้แต่ควรรู้อ่าแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนเพราะว่าน้ำมันจะหมดแล้วเดี๋ยวเราไปไกลด้วย
จริง จ้ะ ไปดูฮั้นโภชนาจะเด็ด
หรือดอย
พี่กายดูดิเราต้องเติมน้ำมันอยู่แล้วอะแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเติมน้ำมันครบ
อืม
หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบิลเราจะได้แก้ว Happy Cup ฟรีนะ
เฮ้ยจ๋าว่ะงั้นเติม V-Power เลยดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
power เต็มถังเลยครับ
V-Power เต็มถัง
เต็มถังเลยค่ะพี่จ๋าแต่ว่าหนูหนูเห็นป้ายมันเขียนว่าถ้าเกิดว่าเติม Shell V-Power ครบ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อหนึ่งบิลนะเราจะได้แก้ว Happy Cup เหรอคะ
ใช่ครับผม
ฟรีป่ะคะพี่
ฟรีครับ
เดี๋ยวขอดูแก้วด้วยได้ไหมคะ
ได้นะครับคนนี้เอามาป้ายหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
อ่า
ครับมีสี่สี่สี่ไลน์นะครับผมเลือกได้นะครับ
มีอะไรนะซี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  ฮะ
สีสีสี่ลาย
อ๋อสี่สีสี่ลาย
ใช
อ๋อ มั่นไม่เหมือนกันยังไงอะครับพี่
มีภาคเหนือภาคกลางภาคใต้แล้วก็ภาคอีสานครับผม
อ๋อ
เราอะภาคอะไร
ภาคพม่าครับผม
อ๋อนี่ไงพี่กาย
เออ
ถ้าแก้วสีเขียวเขาเขียนว่าไปแอวกันเตอะนี่ค่ะภาคเหนือ
เออ
สีน้ำเงินคือไปเตียวกันไหมนี่ภาคอะไรคะพี่
ภาคใต้ครับผม
อ๋อ
ภาคใต้ภาคใต้ภาคใต
ภาคใต้นะ
้ เออ สีส้มเป็น
ไปนำกันบอ
ไปนากันบอภาคอีสานครับ
เออ
อ๋อ
เออเป็นน้ำเงินบ่
ร้านนี้คือไปเที่ยวกันนะ
ไปเที่ยวกันนะภาคกันครับผม
อ๋อ
พักกัน
ภาคกันนะสีแดง
เออ
เอา
อ่ะเดี๋ยวเติมเต็มถังเลยนะพี่
ได้ครับสักครู่นะครับ
ขอบขอบผมครับ
ค่ะ
น่ารักนะ
น่ารัก แก้ว Happy Cup นะมีสี่สีสี่ลายเป็นธีมท่องเที่ยวภาคต่างๆแล้วพอเราเทน้ำเย็นลงไปแก้วมันจะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิ
อ่านี่ค่ะลูกค้า
เย
คร้
ขัอบคุณครับ
บ นี่ใบเสร็จนะครับผมคุณลูกค้าสามารถไปแลกขึ้นดื่มได้หนึ่งแก้วฟรีครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ไงรับเพิ่มเครื่องดื่มเย็น สิบหก ออนฟรีที่ Shell Café
อ๋อ
อ๋อ ก็คือเอาอันนี้ไปแลกได้เลย
ถูกต้องครับ
อ๋อ
อ๋อข้างหน้าเราต้องมาเติมที่เชลบ่อยๆ
ก็
หนูอยากเก็บให้ครบสี่ภาค
ก็ไม่เห็นยากเราก็เนี่ยสี่รอบ
น้ำมันมันเต็มถังแล้วพ่อ
โอ้โห
พ่อจะเติมอะไร
รวย คนมันรวยรถมันเยอะเข้าใจป่ะ
ไม่ใช่เธอคันนี้เดี๋ยววนกลับไปวนกลับมาอย่างนี้เหรอ
ฮะ พี่ดูดน้ำมันออกจากถังแล้วเติมใหม่อีกรอบ
เพื่อเพื่อแก้วอะเหรอ
เพื่อแก้ว
พรุ่งนี้มาใหม่ง่ายกว่า
อ่าโอเคโอเค
เออ
ครับขอบคุณครับกันหน้าเชียงใหม่ครับผม
โอ้โหน่ารักมากเลยอะ
พี่กายแวะนี่เลย Shell Café หนูจะไปเอาน้ำฟรี
เออก็แจ๋วมากเลยนะคือเราได้แก้วฟรีไม่พอเราก็สามารถเอาบิลใบเสร็จเนี้ยไปแลกน้ำฟรีได้ที่
อืม
Shell Café นะแต่ว่าถ้าปั๊มเชลไหนไม่มี Shell Café ก็ไม่ต้องตกใจ
อืม ทำไงอ่ะ
คือเราเนี่ยสามารถที่จะแลกเป็นน้ำดื่ม Select หนึ่งจุดห้า ลิตรได้
อ๋อ
อ่า
ได้แก้ว
ได้แก้ว
แล้วก็ในน้ำดื่มซีเล็ค
ถูกต้องเอาไป
แต่อันที่นี่มี Shell Café
ก็นี่ไงไป Shell Café เลย
ไปเลย
นี่ไงเติม Shell V-Power หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จนี่รับฟรีอ่านี่นี่นี่มีน้ำ
นี่ค่ะ
มีให้เลือกด้วย
ใบเสร็จค่ะ
ขอตรวจสอบก่อนนะคะ
ขอตรวจสอบเธอ
โอ้โห
เป็นมาตรการของที่นี่อะค่ะ ต้องตรวจสอบก่อนค่ะ
ดี
ได้ค่ะ
ว่า ใช้ได้จริงไหม
อ่าอันนี้ใช้ได้ไหมคะ
อืม
เรียบร้อยค่ะ หนูขอแต้มรับแล้วนะคะ
โอ้ยเจ๊
รับเป็นเครื่องดื่มอะไรดีคะ
โอ้ยได้อะไรบ้างคะ
แปดอย่าง
จะได้เป็นแปดเมนูค่ะอยู่ด้านหน้าเลย
อ่า
แปดเมนู
ชานมไข่มุกค่ะ พี่กายเออดีเนาะเราอะแวะเติมพลังให้กับรถ แล้วก็เติมความสดชื่นให้กับตัวเราเอง
เออ
ในช่วงสงกรานต์แบบนี้ถ้าเกิดว่าใครมี
เออ
plan จะไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ในจังหวัดของตัวเองเนี่ย ก็อย่าลืมแวะปั๊มเชลด้วย
ก็สามารถที่จะแวะได้เลยนะแต่ว่าก่อนที่จะไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดขอบอกก่อนนี่เห็นไหมไปเร็วไปเร็วน้องเขาบอกแล้ว
ว่า
เดี๋ยวเราแก้วน้ำฟรีปุ๊บไปถ่ายอร่อยเด็ดเร็ว
ฮั้นโภชนา เดี๋ยวเราจะไปกัน
รอเราอยู่รอเราอยู่
ร้านลับลับเขาบอก
รับมากจะไปถูกป่ะยังไม่รู้เลยเนี่ยดีนะเติมน้ำมันไม่เต็มถังอ่ะ เออ
แน่นอน
ตะกี้สำเนียงติดติดพี่ที่เติมน้ำมันแล้ว
น้องเขาชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไร
น้องเขาชื่ออะไรนะ ไข่ เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าบอกอย่าบอก
ไม่มีไข่
ไข่
เออไม่มีไข่
ไก่ ไก่จุ๊บ
ไก่
ไก่ไก่อะไรใบใบ ฮะ
ไก่
ไก่กู
อีกนิดเดียว
ไก่อูไก่อู
ไก่อู
ชอบ นางเป็นแมสคอตเชลนะนางน่ารัก ใครอยากจะมาเจอนะ ไก่อูนะ มาได้ที่ปั๊มเชลสาขาเลียบทางด่วน เพราะว่าที่นี่คือมีเชลคาเฟ่ด้วย
เออ ใช่
นะ
เดี๋ยวให้
น่ารักน้องไก่อู
ใช่สี่สี่สิบ
ซีซีซีแก้ว
ชานมไข่มุกไปเที่ยวกันนะได้แล้วค่ะ
โอ
ขอบคุณค่ะ
้ โอ้ปั๊มนี้เขาแบบมีความ acting กันเยอะมากเนาะ
เขา
ตั้งแต่ข้างหน้าแล้วอะ
เขาซ้อมมา เวลาลูกค้ามา
ไม่เป็นไรพี่ไหนๆก็ยืนแล้วก็ยืนเลย เขารู้หมดแล้วว่าผมมาถ่ายโฆษณาให้ปั๊มเชลไปอร่อยเด็ด
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมแซ่บแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
ถึงแล้วนะครับผมมาที่ไหนกันวะเนี้ยก็
เลี้ยวเข้ามาก่อนซอยอะแล้วพี่กายถามว่าเราสาบานว่าเรามากินข้าวตรงไหนวะเนี่ย
ใช่เอาเป็นว่าแค่เข้าซอยอ่ะซอยคือเล็กแบบมอไซค์ไม่สามารถที่จะมาได้อะเพราะว่ามันแน่นแบบ
มันแน่นแบบแน่นมาก
แน่นมากซึ่งไอ้ซอยเล็กๆเนี้ยคือเราต้องเอารถมาจอดที่ตึกนี้แล้วเดินไปอีกสี่นาที
ดีมเอาเอา Google Map มาเลย
พอเรามีสปอนเซอร์นี่เราก็ต้องแต่งตัวแบบเข้าธีมตลอดเวลาเนาะ
แน่นอนว่าปั๊มเชลเหรอ
เนอะไหม
แก้วก็พกมา
อืม
ไม่อยากจะพูดนะเสื้อคือเราแบบ matching มากเลย
ใช่โชคดีมากเลยนะวันนั้นมันไปซื้อ on sale อะ
เมอมันซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
แล้วใน ใน ไม่เราคิดไว้แล้วว่า ตัวเนี้ยแหละเดี๋ยวลูกค้าต้องเข้า เอ๊ะสรุปเชลก็เข้า
งั้นเราซื้อเสื้อก่อน
เราซื้อเสื้อก่อนเดี๋ยวลูกค้ามา ถ้าเราซื้อเสื้อมารอปุ๊บเดี๋ยวลูกค้าจะมาเองแต่ว่าลูกค้าไม่เกี่ยวอะไรกับร้านอาหารที่เราเลือก
อ่า ความแจ๋วของ เอาลุงเข้ามาได้ครับลุงอ๋อครับผมคุณลุงฝากกดชั้นหนึ่งครับ
ลิฟต์ร้องว่ะ ลิฟต์ร้องหรือเปล่าพี่
บ้า ลงรีบสมัยโบราณนะเนาะ
เออมันกดไม่ได้
ลิฟต์นี้รองรับผู้โดยสารห้าคนหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่โอ้โหเป๊ะจัด
พอดี
เป๊ะเลยก็คือแบบเราได้เราได้ร้านนี้มาจากคลิปคลิปหนึ่งแล้วเรา
เออ ใน TikTok อะ
แล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ย
เดินเดิน
มันแจ๋วมากอ่ะ ก็เลยแบบอยากลองดูว่าเป็นยังไง ก็คือมันก็จะแคบๆนิดนึง
วิร้านนี้ดูดีมากเลยอะวิร้านนี้ก็ดูดีเนี่ยร้านเนี้ย
ซอยนี้แบบ ร้านนี้ก็ดูดีดูอร่อยมากเลย
ร้านแอน
เฮ้ยในนี้น่าแบบ
เฮ้ย
ในนี้น่าอร่อยเด็ดมากอะ
เป็ดตุ๋นเฮ้ยสักเทปปะล่ะ
ดูดิอย่างเงี้ย
เยอะมาก
อาหารเยอะมาก เนี่ยดูดิในซอย
อันเนี้ยซอย ซอยนี้เขาถ่ายรูปชิคๆหรอ
นี่ไง
น่าจะใช่ล่ะ
เฮ้ยซอยนี้เว้ย
อ๋อนี่นี่แฟดทรัพย์สินอ๋อ
ซอยแฟดทรัพย์สิน โทษทีค่ะ
เอาเลยครับสวัสดีครับถ่ายวิดีโอกันอะไรกันนะครับ
ถ่ายหนังครับ
ถ่ายหนังพอแบบมีนักแสดงขาดอยู่ไหมครับ ช่วงนี้ไม่มีใครจ้างเลย นี่เข้ามาในซอยซอยเล็ก
ถึงแล้ว
ๆอันนี้เหรอ
ฮันเหรอ
ไอ้ดิม
ฮัน
ดิม โทรศัพท์เงินหมดมันบอกอะไรเหลือยี่สิบบาท
มาให้ยืมฟรีอ่ะ
โอ้
นี่ใช้ระบบเติมเงินอยู่
มัน
หายากแล้วนะ
อะไรมันตะกี้มันบอกอะไรเหลืออะไรยืมยี่สิบบาทอะไร
ใช่ใช่
คืออะไร
ระบบเติมเงิน
อุ้ย
อุ้ยได้ยินเสียงไหม
สวัสดีครับเอ่อตอนนี้อยู่อยู่ข้างล่างตึกแล้วครับอ๋อครับขอบคุณนะครับ
ประตูนี้เหรอ
เป็นเสียงแบบคุณลุงอะคุณลุง เดี๋ยวคุณลุงจะมา
ไปร้านหันหัน
ใช่ครับ อ๋อตะกี้โทรหาแล้วครับ
อ๋อโทรโทรบอกแล้วค่ะ
ไม่ไม่ไม่กดกิ่งข้างล่างเดี๋ยวเขาลง
อ๋อกดกิ่งข้างล่างได้ครับ
อ๋อ
ก็เดินเข้ามาตรงนี้นะ ก็จะ
เนี่ยแหละอุ๊ยคุณลุงปะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูมาทานข้าวค่ะลุง
คุณลุงครับ
ได้ค่ะ
ชื่อกายนะครับ
หนูขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
ถ่ายถ่ายร้านอาหารคุณลุงได้ไหมครับ
ถ่ายรายการนี่แหละ
นั่งที่โต๊ะครับ
ค่ะ ได้ไหมคะ
ครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับมาเดินขึ้นมาด้านนี้นะ
ถ่ายถ่ายพวกหนูค่ะ
ถ่ายผู้ผมนะครับ
หน้าตาดีๆไม่อยากถ่ายทุกคนเลย
อ๋อเหรอ ต้องหันกล้องหาตัวเองแล้วป่ะทุกคนไอเอิร์ธนี่ก็ได้แฟนนะได้แฟนจาก เอฟ ซี นะเอิร์ธหันไปสิหันไปสิ แฟนมึงต้องดูเทปนี้แน่นอนเอิร์ธเห็นป่ะ มันดูทุกเทปเหรอเออ เอะอะเอาแฟนคลับเป็นแฟนเฮ้ยพวกมึงคือร้าย วิ
อ๋อ
ถึงแล้ว
นี่ไงร้านอาหาร อ๋อ คือจริงๆก็เหมือนอะไรรู้ไหมตอนตอนเรียนมหาลัยแล้วอยู่หอแล้วมันจะมีร้านอาหารอยู่ในหอป่ะ
ใช่ feel นั้นเนาะ
ใต้ตึกใต้ตึก
ร้านอาหารใต้ใต้ตึก
ใต้คอนโด
แล้วก็สามารถที่จะแบบว่าโทรสั่งได้แล้วก็ลงมาเอา
คุณลุงคะฮั่นฮั้นโภชนานี่คือเป็นชื่อคุณลุงเหรอคะ
ผมชื่อฮันส์
หันหัน
ฮัน
ฮันช์ด้วยเหรอคะ
เสียงสูง
อีธานฮันส์
อี
อีธานหัน
อีธานฮัน
อ๋อ ชื่อเขาในหนัง
เออ
อีธานฮันช์
อีธานฮันส์
แล้ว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 ลุงชอบหนังเรื่องนี้เหรอ
อืม
ชอบคนคนแสดง
อ่า
อ๋อ ลุงชอบทอมครูซก็เรามาตั้งเป็นชื่อร้าน
ก็เนี่ย คุณลุงเวลาผัดกับข้าวทีก็คือแบบเนี่ยจะกระโดดจากโต๊ะหนึ่งไปอีกโต๊ะหนึ่ง แล้วก็ตีตีตีลังกาบูใช่
บูอ่ะ
อาหารไทยไหหลำอยู่คู่ตลาดน้อยมาร้อยปี
ก็ นี่ไง
ร้อยปี
น่าจะขายตั้งแต่รุ่นแบบอาม่าอะไรอย่างนี้ป่ะ
อาหารไทยไหหลำ
คือกายกายกับพะโล้เนี่ยให้ทีมงานโทรมาสั่งกับข้าวไว้แล้วเพราะว่าหนึ่งคือเรากลัวของมันหมดใช่ไหมเราก็อยากได้กินของที่หลายๆคนเข้ามารีวิวกัน
ถ้า walk in เข้ามา
ถ้า walk in เข้ามามันอาจจะติดคิวเพราะว่า คือก็ทำกันอยู่แค่แบบสองคนน่ะ
หนูผู้ต้องการ
คือได้ของฟรีมาก็
เออ
สนุกไง
น่ารักนะมีแบบเสาชิงช้าตุ๊กตุ๊กน้ำมัน
จับมาซื้อ
นี่พี่พี่ไม่ได้ล้อเล่นนะรถเบนซ์พี่อะพอเติมยี่ห้ออื่น ไม่ไม่ใช่เชลนะพอเติมยี่ห้ออื่น เชื่อไหมหัวฉีดจ่ายน้ำมันอะเสียสองรอบแล้วอะ จริง รถเบนซ์ผมเติมแต่เชลเลยหลังจากนั้นอะไม่เป็นเขาเรียกว่าตัวอะไรหัว
ปั๊มปิ๊ก
ปั๊มไม่ใช่ปั๊มติ๊กอะไรหัวจ่ายน้ำมันอะไรอย่างอะ
เฮ้ยเขาไปได้เชลชวนชิม อ้างอิงจากเว็บเชลชวนชิมนะ
อ่าฮะ
ชื่อเดิมคือด่านเต้ง หลี่หนูอ่านถูกปะวะ
ไม่เอกใช่ไหม
ไม่เอก
ลีลี่ลี่
อันนี้เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารสไตล์กุ๊กช็อปสมัยเมื่อหลายสิบปีก่อนค่ะ
ก๊กชอบคืออะไร
เหมือน coffee shop อะ
อ๋อ
ขายอยู่ในห้องแถวไม้ริมถนนโยธา
อืม
ที่แม้ทำเลจะดูลึกลับหายากแต่ลูกค้าแน่นร้านอยู่ทุกวัน
อืม
มันยาวมาก
เดี๋ยวคอยดูนะจบรายการนะชื่อจะรวมกันหมดเลย
ฮันติงลี่
ฮันติงลี
เอามาแล้วในระหว่างที่เรารอเมนูอื่นนะเรามาลองสามเมนูนี้ก่อนเลยดีกว่ากะเพราเนื้อ
มาแล้ว มันกระฉุ่มกระฉิมมาก
ตับกระเทียม
ตับผัดกระเทียม
มะระผัดไข่บอกก่อนนะว่า หน้าตาดูแบบ
อาหารบ้านบ้านญาติ
basic basic แต่แบบ
อาหารบ้านญาติ
อากงอาม่าทำให้
อากงอาม่าทำให้กิน
เออแต่แต่หน้าตา feel good อะ
อืม
พี่กายเป็นคนแบบชอบกินตับที่มันเนื้อแบบชิ้นแบบใหญ่ๆ
ใช่แต่มันแข็ง คือหลายๆคนนะเวลาทำเนี่ยเล็กๆเนี้ยมันสุกเกินไปอะพอมันสุกเกินไปแล้วมันแข็งไง
เออแต่ปกติอะถ้าถ้าที่เราเคยไปรีวิวร้านอาหารที่เขาบอกว่าตับตับอร่อยอะตับมันจะชิ้นแบบ
หนาๆ แบบ แบบมี medium rare มีแบบ
หนาหมด เลยใช่ ดีวะ ไหนว่าตับเล็กก็ตับตับจะแข็งไง
หอมมากหอมกระเทียมหอมน้ำมันตอนแรกก็คิดอยู่นะว่าน้ำมันมันเยอะแบบแยะไหมนึกว่า
เออ
ไม่แยะเลยรสชาติแน่นมาก กระเทียมดีมากอร่อยมากดีมาก เก้าสิบบาทคุ้มอ่ะบางคนอาจจะคิดว่าแพงอะแต่แบบ
ไม่แต่แบบจานอาหารอะทุกอันอะมันกระปุกกระปิกมากกระปุกกระปิกแบบ แบบ
จานละเก้าสิบ
เอาจริงๆนะ
ก็แพงอะ
แพง
แต่แบบ
แพงนะเว้ย แพงนะเว้ย
เฮ้ยแต่อร่อยอะ
เด็ดปะ
โอ้โห อร่อยมั้ง
แต่หน้าเธอเมื่อกี้คือเด็ด
โคตรเด็ดหืมดีมาก
ดีมากหรอ
โคตรดีเลย
นี่กินตับหมดเลยใช่ปะ ถ้าจะกินทุกคนน่ะต้องสั่งอีก
คนละจาน อ๋ออยู่แล้ว
คนละหนึ่งจาน มันกระปุกกระปิกมาก
ทุกอย่างทุกอย่างกับทุกกะปิมาก
ขอกินอันนี้ได้ไหมหนูตักตั้งแต่ตอนแรกแล้วอะ
อันนี้น่าจะเป็นสูตรจากทางคุณแม่
หนูว่าเป็นคนแบบไม่เคยกินมะระผัดไข่นะปกติกินแต่บวบเป็นคนไม่ได้มีทุนเดิมชอบกินมะระอยู่แล้วอะ
จริงเหรอ ฝั่งนี้ชอบอะไรขมๆมาชอบ
ขม
อ้าว
เป็นคนขมมะระ
มะระเนาะ
แต่ รสชาติปรุงมันสำหรับหนูนะไม่ได้แบบพิเศษอะไรมากมายแต่เขาอะผัดไข่อร่อยคือมันมีกลิ่นของแบบ มันมีกลิ่นกลิ่นเหมือนไหม้กระทะไฟแรงกลิ่นแบบ
น่าจะก็ดูดิ
กลิ่นกระทะอะ
มันมีความแบบผิว burn burn อ่ะ
อืม แล้วเมื่อกี้หนูกินอะมันมีพริก มันมีพริกอยู่ในนั้น
อืม
ถ้าพี่กายชอบกินมะระหนูว่าพี่กายน่าจะชอบอันเนี้ยสำหรับหนูอะคือรสชาติไม่ได้แบบไม่ได้เค็มไม่ได้หวานไม่ได้อะไรรสชาติมันแบบ เชงเชงอะ
มันต้องเป็นอย่างนี
จริงเหรอ
้
มะระผัดไข่มันเป็นอย่างนี้เหรอ
อย่างนี้เลยใช่เลยเด็ด
จริงเหรอ
เด็ดมะระคือกรอบ กลิ่นกระทะไม่ไหม้ไฟแรงๆมีพริกแบบ feel ลูกโดดเบาๆเวลากัดไปก็จะแบบ สะดุ้งนิดนึงแต่ไม่เผ็ดนิด
แต่แต่รู้แค่ว่าเป็นเป็นการผัดที่แห้งที่อร่อยมาก
ๆเออ
พูดถึงผัดไม่ได้พูดถึงรสชาตินะ
แห้งแต่แบบยังมีความฉ่ำของมะระ
อืมอืม
เด็ด
อันนี้ยังพูดไม่เต็มปากว่าเด็ด
กินแล้วนึกถึงบรรพบุรุษที่คนจีนตอน นั่งเรือมาแล้วมาลงที่ตรอกจีน
ตรอกจีนที่ไหน
จังหวัดตาก
สุโขทัยอ่ะเธอเป็นคนที่ไหนกันแน่วะ
ตาก
ไม่ก็รัชนนท์บอกรัชนนท์เป็นคนสุโขทัยเป็นคนตากเป็นคนน่านเป็นคนที่ไหนอ่ะ
น่าน
โคราชแบบเยอะแยะได้ไหมหมดเลยอ่ะ
นครด้วย
นครด้วย
อืมเป็นทุกที่
ต่อไปขออันนี้พุงปลาผัดกะเพรา
เก้าสิบบาท
ใบกะเพราคือเยอะมาก
เยอะ
เยอะมากอ่ะ มะระพูดไม่ได้ อันนี้พูดได้เลยว่าเด็ด เด็ดแบบเด็ดแบบไม่ต้องคิดพี่กาย
อืม จริงเหรอ
วิธีการผัดกลิ่นกะเพรา
อื ม
ปกติเวลาเราไปกินกะเพราอ่ะ เราจะเราจะสามารถคัดแยกสัดส่วน
ปลิวมาปลิวมา
อืมปลิวกะเพราปลิว
อันนี้เหมือนสลัดกะเพรา
อันนี้เหมือนปลาปลิว ส่วนแบบมาเติมเต็ม แต่จริงๆความเต็มมันอยู่ที่กะเพรากับผัดเลยเว้ย
ผัดดีมาก
ผัดดีมาก
ปรุงดีมาก
ปรุงดีมาก
คือมีความแห้งในความมันอ่ะ
จริง
คือมันมันแต่มันแห้งแล้วมันมีรสชาติที่แบบครบถ้วนมากดูจากสีแล้วจะเข้าใจว่าจีนจีนเบาๆไม่มีความเบาๆเลย
รสจัดแบบดี ไม่น่าเชื่อเนาะ ว่าหน้าตาแบบดูแบบจีนๆอย่างเงี้ยจะผัดกะเพราแล้วถึงขนาดเนี้ย
ถึงถึงเลย
เป็นเพราะว่าไม่ขี้เหนียวกะเพราปะหรือว่ามันเป็นที่
ไม่ไม่เกี่ยวไม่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 
ปรุง
น้ำหนักน้ำหนักมือในการปรุงด้วย
อันเนี้ยโคตรเด็ด
เด็ด
มาพี่ชายต้องมาลองกะเพราอันนี้
อ่ะเอาต่อเลยแล้วกัน
มาลองกะเพราเนื้อ ใบกะเพราเยอะเหมือนกัน ใบกะเพราเยอะเหมือนกัน อืม
ก็กะเพราเหมือนกันนะ
ความเข้มข้นของกะเพราจานนู้นกับอันเนี้ยไม่รู้ว่าหรือเป็นเพราะว่าพอเป็นเนื้อปุ๊บ
ไม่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 
อยากให้ได้กลิ่นเนื้อ
no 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 no
ชูเนื้อ
no
หนูไม่แน่ใจแล้วว่าจริงๆแล้วว่ารสชาติผัดความเสถียรจริงๆมันคือรสนี้
ดูกัน
หรืออันเนี้ยคือลืมลืมใส่อะไรใดๆหรือเปล่าเพราะมันดิบกันเกินมันมันไม่ใช่กัน
มันกินปุ๊บมันแล้วยิ่งแบบมัน
มันโดดเลยเหมือนแบบ พี่กายผัดกะเพราหนูผัดกะเพราอ่ะ
เห็นชัดอันนี้เห็นภาพ
คือคือมันมันมันดิบกันนะมากเลยเหมือนแบบ
เห็นภาพเห็นภาพ
สลัดเนื้อสันมันคือเพราะว่าในเมื่อกี้ที่หนูอ่านเชลชวนชิมอ่ะเขาพูดถึงเมนูนี้เลยมันคือจริงๆแล้วว่าจีนอ่ะอาหารจีนอาหารไทยมันจะแบบไม่มีมีสเต็กอ่ะ
อืมผสมผสาน
ผสมผสานมาเหมือนได้ความฝรั่งกับแบบกับจีนมามารวมกัน
ชอบน้ำเขาอะมันเหมือนมีน้ำสลัดผสมกับน้ำเนื้อ
หนูว่ามันไม่ใช่น้ำสลัดพี่กาย
จริงเหรอ
มันคือน้ำหมักเนื้อ
พี่ถามว่ามันมีมันมีน้ำ
แล้วมันมีกลิ่นเหมือนแบบ
เหมือน
vinegar แบบเปรี้ยวๆ
ก็ใช่ไงเหมือนมี balsamic นิดนึง
balsamic ใช่ นี่แหละมันถึงถึงหนูถึงว่าอันนี้คือคือที่เขาบอกประยุกต์มา
มี
เพราะถ้าเป็นอาหารไทยจีนอะ balsamic ไม่มีทางได้ใส่แน่นอนอะ เนื้อไม่ได้นุ่มอะไรค่ะแต่น้ำซอสเขาอร่อย
เฉยๆว่ะ
หนูก็ว่าเฉย
บางทีแทนที่จะทำให้มันใหญ่ๆอะทำให้มันหนาๆดีกว่านะ
ๆอ๋อชิ้นเล็กๆอย่างนี้เหรอปัญหา
เอออันนี้มันแบนๆแล้วมัน
อาจจะเป็นใช่สไตล์ฝรั่งไงเหมือนแม่หนูทำสเต็กก็เป็นอย่างนี้นะเว้ย
แม่หนูทำสเต็ก
อืม เวลาลูกกินสเต็กกับแม่ก็ทำแบบนี้แล้วหม่ามีหนูเรียกว่าสเต็กเป็นแบนๆอย่างนี้เลย
อ๋อเป็นสไตล์แบบจีนๆไง
ก็ใช่ไง
ลูกถึงรู้อ๋อลูกถึงเอาไอ้นั่นมาทุบเนื้อไง
ใช่เพราะแม่รู้อ่ะจะต้องเอาเนื้อจากชิ้นใหญ่อ่ะทุบให้มันแบนเป็นแบบนี้หรือเขาต้องการให้มันสุกหรือเปล่า
มันก็ออกไปหมดดิ
เพราะว่าแม่ไม่ได้กินแบบมีเดียมแร
ก็แม่ฮารุเป็นจีนไหหลำไงก็น่าจะ
กินสุก
feel เดียวกันบ้าง
ไม่รู้ว่าเป็นต้องสเต็กแม่จะแบนตลอดอะแต่น้ำซอสอร่อยนะ
แต่ถ้าเป็นพี่กายพี่กายแบบถ้าพูดว่าสเต็กแล้วมันมันแต่มันเก้าสิบบาทว่ะ
อืมแต่ไม่ได้เด็ด
ไม่ได้ดอยแต่ก็ไม่ได้เสียงเด็ดอืม signature
ขอ signature หน่อยเหอะอยากกิน signature มากเลยอะอันนี้คือกุ้งผัดพริก signature เลยนะเพราะเมื่อกี้ ลุงฮันเป็นคนบอกว่าอันเนี้ย signature เลยตอนวาง
อืม
อร่อย
ว้าว
มันไม่ไม่ไม่ว้าว ถ้าเทียบกับการผัดกะเพราเมื่อกี้อะ
ความไหหลำนะ
เราไม่เข้าใจความไหหลำเนาะ
มันจะติดมัน
มันมันอะ
มันมันมันจะติดมันหน่อย
มันจะมันมันอะ
แต่กลับมาก็กินอีกนะ
เพราะถ้ากลับมากินแต่ถ้าขับมาเพื่อกิน
กลับมา อืม
เป็นอย่างนั้น
มันไม่เหมือน
มันไม่เหมือนกะเพราอะที่มันแบบ
อืมเหมือนแต่ก็เด็ด
อ่ะเด็ด
มีกรอบ
อันนี้เขากินยังไงอ่ะบีบเหรอ
เฮียฮันคะมีกรอบนี่หนูต้องบีบมะนาวไหมคะ
คลุกไปเลย
บีบแล้วก็คลุก
บีบแล้วก็คลุกเลยใช่ไหมคะคลุกเลย
อ๋อในนี้ก็มีพริก มีกระเทียมดอง
แล้วก็บีบมะนาว ช้อนส้อมคลุกเลยพี่กาย
อ่า
แบบหวานๆอ่ะ
อร่อยนะ
อืม
กินเล่นๆป๊อปคอร์นจีนอ่ะ
กินเล่นๆอันเนี้ย แล้ว
อืม
แล้วมันอร่อยตรงที่ ใส่กระเทียมกระเทียมดองอ่ะหวานหวานแล้วก็มาตัดเปรี้ยวด้วยกระเทียมดอง
มัน อืม
แล้วก็เผ็ดลูกโดด
อืมได้อยู่
แบบเส้นเส้นไข่ไข่หวานหวานเอออันเนี้ย
อืมเกลี้ยง
อันเนี้ยน่าจะสั่งก่อนเลยกินระหว่างรอแบบรออาหารมาออเดิร์ฟอะเพลินอะ
เพลิน น้ำเพลินเพลินหยุดไม่ได้
นั่นแหละ หยุดไม่ได้
จะหมดแล้ว เหมือนป๊อปคอร์นอ่ะ
จริงๆหยุดไม่ได้
เพียง
ต้มยำกุ้ง
เด็ดแค่ชิมน้ำก็เด็ดสีเบามาก
สีเบาเบา
แต่เด็ด
อ่า อันเนี้ยไม่ได้จี๊ดจ๊าดนะอย่าอย่าไปตั้งใจคิดว่ามันจะเป็นต้มยำแบบจี๊ดจ๊าดมันเป็นต้มยำนวลๆที่สำหรับหนูอ่ะ
เด็ด
หนูคิดว่ารสชาติอ่ะมันครบแต่ไม่ใช่ต้มยำหม้อไฟที่มัน อย่างเงี้ยนะไม่ใช่มันจะเป็น
สดสด
นวลๆแบบ ซดๆอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างของการกินที่เราชอบกินรสจัดแต่ว่าพอมาไม่ต้องจัดขนาดนั้นแล้วกินแบบนี้ก็อร่อยแบบนึงนะ
อืม
อันนี้ได้
เด็ดเลยอะ
หนูอะนั่งนั่งคิดอยู่ว่าแบบ วันเนี้ยที่มากินอะมันคืออะไร หนูอะอยากจริงใจกับคนดูมากๆ เพราะเราทำอร่อยเด็ดอะ
อืม
มาหลายปีมากๆนึกออกปะแล้วคนชอบดูเราเพราะเราก็พูดแบบจริงใจจริงๆอะ
อืม จริง
หนูอะกำลังแยกต้องแยกแยะระหว่างหนึ่งคือ ประวัติร้านความน่ารักสถานที่
อ่า
ที่มาที่ไปกับรสชาติของอาหาร
อืม
กับเวลามาเห็นคนแก่สองคนทำอาหารแล้วแบบน่ารักอะหนูต้องแยกมันออกให้ได้อะ
ใช่
เข้าใจไหมแบบต้องต้องนั่งตั้งตั้งใจอะถึงต้องมาพูดตอนที่พี่คุณลุงกับคุณป้าทำอาหาร หนูรู้สึกว่าอาหารสำหรับหนูอะ ไม่ได้เด็ด
อืม
อันนี้พูดแบบโคตรจริงใจเลยนะ
อืม
ไม่ถึงขนาดว่าหนูจะต้องขับมาหรือหนูจะแนะนำคนต่อว่าพี่ไปกินหรือยังฮั้นโภชนาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่ด้วยสถานที่มันที่มาที่ไปกว่าจะมาถึงเดินขึ้นตึกนั่นมันน่ารักอะถ้าอยากมาเอา moment ของการเดินมาหาร้านลับมานั่งกินแบบมานั่งคุยกับคุณลุงป้ามาถ้าเพื่อที่จะมาแบบ enjoy eating แบบสุดๆอะ
แล้วแบบตัดตัดทุกอย่างออก
ยังไม่ต้อง ตัดทุกอย่างออกมาเพื่อกินข้าวกินข้าวกินข้าวหนูว่ายังไม่ต้องมา อันนี้อันนี้อันนี้พูดจากจากใจเลยอะแต่ที่ต้องพูดอะแล้วหันไปเหลือบอะเพราะว่าน่ารักต้องตัดความรู้สึกนั้นออกอะ
แต่ถ้าโดยรวมอ่ะจอดรถเดินมาหาร้านคุยกันอะไรเงี้ย
ก็ถ้ามาเอา moment นั้นอะที่ enjoy กับเพื่อนเฮ้ยมึงมาดิเฮ้ยตึกนี่มันยังไงหนูจะพาลูกมามาดูว่าลูกขายอะไรจะพาไปกินร้านอาหาร
เออเออโดยโดยรวมโดยรวมโดยรวม
แล้วแบบเดินจอดรถมามาเจอแบบเนี่ยเดินเรียกโทรศัพท์หาลุงให้ลุงลงไปหนูจะพามาแต่อย่าไปคาดหวังเรื่องแบบ
อ่า
โหย
แต่ถ้าเป็นพี่กายนะมีอยู่สามอย่างที่แบบพี่กายแบบ ชอบจริงๆอ่ะคือตับ มะระ กะเพราพุงปลา
อืม
ที่เหลือกินได้แต่ว่า บรรยากาศโดยรวมสำหรับพี่กายคือคุ้มค่าที่จะมา
อืม
คนดูก็ดูออกอยู่แล้วแหละ
อ่ะ หนูว่าใช่เพราะว่าถ้าคนติดตามเรามาหลายหลายปีหลาย
อืม
อี พี จะดูออกอยู่ว่ายังไงอะไรเงี้ยแต่วันนี้คือแบบ
แต่ว่า มันมีร้านอาหาร ที่ไปเพราะไปกินอาหารแล้วมันมีร้านอาหาร ที่ไปกินเพราะประสบการณ์และอาหาร
อืม
อันเนี้ยคือร้านอาหารที่มากินเพราะประสบการณ์และอาหาร
เข้าใจหนูเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันไม่มีร้านไหนที่มี story แบบนี้ มันมา experience จริงๆอะ
อืม
เนาะ ตั้งแต่การเดินทางสถานที่ยันผู้คนยันอาหารอะไรเงี้ยมันคือภาพรวมที่มันทำให้มันน่ากินมันอร่อยขึ้น วันนี้หมดแล้วอร่อยเด็ดเข็ดด๋อย
อืม
ชื่อร้านอะไร
Hunch โภชนา Eaten Hunch ร้านชื่อเก่าคือ เต้ง
Victory Victory
เต้งเอออะไรอะไรลีอ่ะลี่
ด่านเต้งลี่
อะไรนะคะ
ด่านเต้งลี่
อ๋อ
ด่านเต้งลี่หรือว่าร้านชื่อฮันช์โภชนา
อืม
ที่คุณลุงชื่อฮันช์แล้วมีคุณแม่ชื่อโต้นี่เห็นไหม
โต้
ไม่โต
ไม่ใช่เหรอคะ
คำคำว่าโต้เป็นแค่เรียกกันแบบพี่สะใภ้หรือว่าอะไรนะไม่ใช่พี่โต้
เอาเหรอครับ
เอาเหรอ เอาเหรอคะ
อ๋อเป็นคำเรียก
คำเรียก
พี่สะใภ้ว่าโต้แปะ
อ๋อ อาแปะอากงอาซิมอันนี้อาโต้
อาซิมอ่า โต้
อ๋อไม่ใช่ชื่อคุณแม่โต้เห็นไหมบอกแล้วว่าเรื่องราวมันน่ารักมันจำได้
เราก็นึกว่าแม่โต้
นะแล้วก็มาที่ตึกตึกชื่ออะไรเธอต้องทำให้ได้ละตึกเนี้ย
โอ้โหจะไปรู้เหรอ
<laughs> ชื่อตึกยากกว่าชื่อร้านอีกอะบอกเลย
กะละเวกะละวากะละ
กาลวา
กะละว่า
เอาเป็นว่า search เอ่อฮันโภชนาเนี่ย
ฮันโภชนา
search เสร็จปุ๊บฮันโภชนาเนี่ยเขาก็ขึ้นแล้ว
ได้
มีปักหมุดเอาไว้ให้
วันนี้ไปก่อนนะคะ อร่อยดีเคดอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อย่าลืมเติมน้ำมันปั๊มเชลกันด้วยนะจ๊ะ
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายครับ
เด็ดดอย